อีกสองเซตแต่สุดท้ายแล้วครับก็เป็นเจ้าภาพนะสโมสรตะกร้อหล่มสักนะครับเอาชนะไปได้สองเซตรวดครับ
อ่ะ แต่จะบอกว่าเป็นสองเซตที่คือทำแต้มกันทุกทุกแต้มคือคุ้มค่าทุกแต้มจริงๆแล้วก็สนุกทุกแต้มมากๆค่ะ
ครับผมเอาละครับอย่างที่สัญญากับคุณผู้ชมรอบๆสนามไว้ตอนช่วงการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกเสื้อสักนิดหนึ่ง
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
กิจกรรมง่ายๆเลยวันนี้เรามีเสื้อแบบนี้แบบที่เราใส่สองคนนะครับมีมาห้าตัวนำมาแจก
ห้าสีห้าตัวห้าสี
นำมาแจกคุณผู้ชมรอบๆสนามนะครับผมเล่นง่ายๆเลย
ค่ะ
เอาเลขท้ายบัตรประชาชน
สองตัว
สองตัวแล้วกันสองตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มจากเนี่ย
อ่า นะจากนี่อ่ะช่วยไหมช่วยไหมต้องช่วยไหม
นี่เลย นี่เลย อ่ะกดแล้วกันเป็นคนกดเป็นคนกด
จะอ๋อโอเคโอเคเป็นคนกดแล้วหยุด
เป็นคนกดแล้วกัน
ที่เลขสองตัวอะไรเอาอันนั้น
เลขสองตัวอ่ะ
อ่า
ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้านะครับเลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนใครเอาบัตรมายืนยันด้วยนะครับเอาเริ่มเลยเริ่มเลย
ค่ะ โอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยตัวแรกนะคะไปหยุดเลยนะหยุด อยู่ที่สี่ห้าค่ะบัตรประชาชนใครลงท้ายด้วยสี่ห้ามีไหมมีไหมวิ่งมา
มีไหมครับสี่ห้าโอ้แม่
แจกเลยแจกเลยยกมือยกมือให้ทีมงานดูแล้วแจกเลยค่ะ
แม่เสียดายเลยแม่บอกไม่ได้สี่ห้ามีไหม
สี่ห้าสี่ห้ายกมือยกมือ บัตรประชาชนปิงปองได้ไหมลงท้ายด้วยสี่ห้า
สี่
ฮะ
ไม่มีจะผ่านแล้วนะ
สี่ห้าไม่มีผ่านเลยนะ
ไม่มีจะผ่านแล้วนะ
สามสองหนึ่งอ่ะเอ้าคุณพี่
มีไหมครับ มีเหรอ
มีเหรอ อยู่ในโทรศัพท์อ่ะทีมงาน recheck หน่อยค่ะ
อ้าวขอดูขอดูขอดู ขอดู
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย อ่า พี่กรณ์พี่กรณ์ recheck หน่อย
ขอดูขอดูบัตรประชาชน
เออ คุณพี่ลงดีๆนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญไอ้ผู้ผู้ผู้อัญเชิญเสื้อผู้เชิญเสื้อของเราครับเชิญ
อ่ะไป แล้วควร นะคะคุณดาบเราแจกเลยไหมหรือจะแจกออกอากาศคะ
อ่ะ อ่ะสี่ห้าไปแล้วนะสี่ห้าเบอร์แรก
อ่าโอเค ป่ะ มาแล้วพร้อมแล้วเอาเลยหนึ่งตัว
โอ้อ้าวไม่ได้ห้าสี่อ่า
เอา เอา
อ่า
เอา ยังไงล่ะ
เอาเต็งอย่างเดียวโต๊ดโต๊ดไม่ให้โต๊ดไม่ให้
เอาใหม่ เอาเอามาห้ามสลับห้ามสลับ
ขอเต็ง โอเคอ้าว
แม้จะมาโต๊ะมาเต็งอะไรแล้วโอเคพร้อมแล้วเอาใหม่นะคะห้าสี่สามสองไป
อ่า
หนึ่งสองสามหยุดห้าหนึ่งค่ะห้าหนึ่งเลขต่อไปแล้วค่ะห้าหนึ่งค่ะ
อ่ะเชิญ มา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 ก่อนมาก่อนนะมาก่อน
สี่ห้า พี่เขาสี่ห้า
มาก่อนนะ แล้วต่อไปห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งไหนห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเออได้คนเดียว
ห้าหนึ่งกี่คน ห้าหนึ่งกี่คน
ได้คนเดียว
สองคนมีห้าหนึ่งอีกไหม
อ่าห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งมีอีกไหม
ให้กี่คนให้กี่คน
สามคนนี่ไงนี่สี่ห้าเมื่อกี้แล้วนี่ห้าหนึ่งกับห้าหนึ่งเอาขอดูด้วยนะครับ
ให้สามเลยอันนี้สี่ห้า ค่ะ อ่ะอันนี้เลขอะไรคะ
ห้าหนึ่งอ้าว
อ่าห้าหนึ่งห้าหนึ่งโอเคมา
ทีมไอ
รับเลยคุณพี่ยืนเรียงหน้ากระดานค่ะ
แจกเลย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 อ่าแจกเลยแจกเลย
อ่า โอเคแจกเลยแจกเลยแจกเลย
อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีของไทย พี บีเอส
ค่ะ อ่า
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีไทย พี บี เอส
ขอบคุณค่ะเอาผู้ใหญ่ใจดีเหรอเนี่ยโอ้โห
ผู้ใหญ่ใจดี ดูสภาพเลยผู้ใหญ่ใจดี
ส่งเสียแล้วเนี่ยส่งเสียอ่ะมาเลขต่อมาเราเหลืออีกสองตัวนะ
อีกสองตัว
พร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่งสองสามหยุดหกแปดมีไหมหกแปด หกแปดหกแปด
หกแปดครับ
หกแปด
หกแปดมีไหม
หกแปดนับ
ถ้ามีหกแปดสองคนจบเลยนะเพราะว่าเลือกเสื้อไอ้จะมีหกแปดสามคนจบเลยนะ
ขอขอคนที่เอาบัตรประชาชนมาหกแปด
หกแปด
หกแปดนับสาม
อายุไม่ได้อายุไม่ได้
สาม
มีไหม
สอง หนึ่งผ่านค่ะผ่านผ่านผ่านเลยโอเคไปรีบรีบมาต่อเลยนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง ผ่านครับหกแปดผ่าน
หนึ่งสองสามหยุดค่ะหัว
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ มีไหม
ศูนย์ศูนย์
โอ้โหยากมาก
มีไหม
ยากเลยยาก
มีมีมีมาเลยมาเลย
มีไหมมีไหมมีไหมมาเร็ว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 
มีมาเลยมีมาเลยเอ
มาเร็วไหนดูก่อน
้
อ๋อหาหาก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน
หาก่อนหาก่อน
เดี๋ยวหาก่อน
ศูนย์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 พี่คะเร็วค่ะไม่เป็นไรนะคะตอนนี้มี
<laughs>
Facebook Live ประมาณ ห้าพัน คนรออยู่นะคะ
เออ
หยอกหยอกหยอกนะคะพี่บอกกดดันละ
อ่ะศูนย์ศูนย์ให้หาให้หาก่อน
ศูนย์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 อ่ะให้ให้
หน่วยหน่วย
ซี อี โอ ดูหน่อยซี
หน่วยตรวจสอบไปรอตรวจสอบด้วยศูนย์ศูนย์
อี โอดูหน่อยค่ะ อ่ะซี อี โอ ซีอี โอ เช็คหน่อยสิ
ศูนย์ศูนย์อ่ะ
อ่า
อ่ะต่อเลยต่อเลย
อ่ะต่อเลยนะต่อเลยนะตัวสุดท้ายนะ และถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งหยุดค่ะ
เก้าหก
เก้าหกมีไหม เนี่ยเชียร์อีกละโอ้โห
เก้าหก
feel feeling มันได้เหมือนลุ้นหวยเลย
เก้าหกเก้าห้าไม่ได้นะครับไม่มีรางวัลข้างเคียงนะฮะไม่มีเอาเก้าหกก็คือเก้าหก
ไม่มี อ้าว เก้าหกเก้าหกหกเก้าไม่เอานะเอาเก้าหก
หกเก้าหกเก้ามันก็ไม่ได้นะฮะโต๊ดโต๊ดไม่นับนะฮะขอเก้าหก
นะ ฮะ ไม่มีต่อแล้วนะสองตัวเลยไม่มีเลยสองตัว
มีไหม หุยไม่มีก่อ
พร้อมแล้วต่อใหม่ต่อใหม่ขออนุญาตขอผ่านนะคะพร้อมนะขอเริ่มใหม่นะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
สามสองหนึ่งหยุดห้าสองค่ะมา
ห้าสอง
ห้าสองห้าสอง
ห้าสอง ห้าสอง
ยากแล้วเกมนี้ห้าสอง ห้าสองห้าสองมีไหมมีไหมมีไหม
นี่คนทั้งหล่มสักเขาไม่มีใครเลขบัตรลงด้วยห้าสองกันเลยเหรอ
เออ ฮะ แม่บอกอายุได้ไหมเป็นอายุได้ไหมเป็นอายุได้ไหม <laughs> โอเคเป็นอายุไม่ได้เนาะ
ฮะ ไม่ได้ อายุไม่ได้อายุไม่ได้ ห้าสองก็ไม่มี
อ่ะสลับอะไรไปเร็วเลยไปเร็วเลยรีบรีบ
ตัวสุดท้าย
ป่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์
มีออกมา มีออกมาสามศูนย์เอาบัตรมาด้วยเอาบัตรมาด้วย
มีไหมมีไหมมีไหม บัตรด้วยบัตรโชว์เลยห้ามมาแกะตรงนี้อ๋อนี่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 
เอาบัตรมาด้วยคนที่โชคดีมากได้เสื้อทั้งสอง